อ่านอนไม่ค่อยหลับเลยค่ะพลิกตัวก็เจ็บนะฮะแสบผิวไปหมดเลยไหน
ครับ มันช่วงนี้ช่วงนี้มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆครับนอนไม่ค่อยหลับคือช่วงเวลาช่วงระยะเวลาอักเสบเนี่ยเวลามันโดนอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมันยิ่งหน้าหนาวเนี่ยมันลำบากมากเลย
อืม ครับ
ผมแนะนำเนี่ยอยากให้ทำดีท็อกครับ
อืม
ท็อกทำไงให้ล้างพิษออกไปอะฮะให้พิษออกไปฮะหลายๆทาง
คือหลายๆหลายๆท่านนะที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกเลยนะการทำ
กลัวกลัวกลัวทำดีท็อก
เอ่อกลัวกลัวส่วนใหญ่จะกลัวมากเลยการเอาส่วนก้นนะครับเออจะกลัวว่าจะเป็นอะไรจะอะไรยังไงแล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนทำดีท็อกแล้วดีบ้างพิมพ์เข้ามาหน่อยฮะมาให้เป็นกำลังใจกับเพื่อนรุ่นใหม่หน่อยแล้วมันเป็นการล้างลำไส้เป็นการล้างสารพิษที่เร็วมากทางลัดเลยนะฮะเป็นเขาเรียกว่าทางลัดแล้วคุณจะหายได้เร็วขึ้น
ครับ
นะครับโอ้โหน่ารักมากบอกให้มา confirm นะครับคุณเอมมี่มาคนแรกเลยนะฮะเมื่อก่อนกลัวมากค่ะนะฮะนานมากนะที่จะเปิดใจมาทำดีท็อกนะฮะแล้วก็ยอมรับว่าดีจริงนะครับน้องเกดมาเป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับดีจริงค่ะนะครับคุณพัทรานันท์นะครับ confirm ค่ะนะครับทำแล้วนะฮะดีต่อ ดีต่อผื่นนะฮะและใจจริงๆค่ะนะครับคุณลาตีนะครับบอกทำง่ายไม่เจ็บตัวทำแล้วสบายท้องด้วยนะครับคือเนี่ยอันนี้เป็นเพียง
ครับ
เพื่อนสมาชิกกลุ่มหนึ่งที่มานะผมอยากจะบอกว่าถ้าใครทำแล้วเนี่ยจะรู้สึกจริงๆเลยว่ามันดีจริง
และหลายคนเนี่ยเราเป็นผื่นขึ้นใช่ไหมครับทำดีท็อกปุ๊บผื่นลงโอ้ก็ไอ้ม็อบมันทำไมทำแล้วมันผื่นลงออกมันมันล้างมันล้างพิษได้ดีครับมันจะทำให้ตัวเองเนี่ยลดการอักเสบได้ดีนะครับ
ๆอ่า อ่า อ่า นะครับ